อยากทราบเราจะทราบได้อย่างไรว่าใครบรรลุธรรมแล้ว ไม่มีทางทราบยันตาย นะ เพราะผู้เจ้าเนี่ยไม่ได้บัญญัติข้อธรรมให้ไปไปตรวจสอบใคร เวลาโยมผู้ชายคนนี้ทานข้าวอิ่ม โยมผู้ชายคนนี้รู้ไหมว่าคนนี้ทานข้าวอิ่ม ไม่รู้ตัวเขาต้องรู้ใช่ไหม และตัวเขาต้องไปถามใครไหมผมกินข้าวอิ่มอย่างครับ <laughs> เรา โง่เปล่ากินอิ่มแล้วไม่รู้ว่าตัวเองอิ่มใช่ป่ะตัวเองรู้ตัวเองเข้าใจไหม เพราะนั้นพระเจ้าเนี่ยให้พยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเป็นโสดาบันแล้วตามหลักธรรมตรงนี้คู่มือโสดาบันรวมไว้ให้แล้วห้าสิบเอ็ดนัยยะ ห้าสิบเอ็ดวิธีในการตรวจสอบความเป็นโสดาบันด้วยตนเองนะไม่ต้องพึ่งใคร ไม่มีใครสามารถชี้โยมได้ว่าโยมเป็นโสดาสกิทาคานาคาพระอรหันต์หรือใครชี้ใครได้นอกจากพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์เดียว หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกพรหมติสสะพรหมที่เป็นอริยบุคคล <coughs> พวกนี้จะชี้ได้ ซึ่งพรหมพวกนี้มาชี้ภิกษุณีว่าเป็นอริยบุคคลขั้นนั้นขั้นนี้ พระโมคคัลลานะยังสงสัยพระโมคคัลลานะยังพยากรณ์ไม่ได้เลยขนาดเลิศทางฤทธิ์นะ ก็เลย แสดงฤทธิ์ขึ้นไปที่พรหมแล้วก็ไปถามติสสะพรหมว่าเอ๊ะติสสะพรหมทั้งหมดเหรอที่พยากรณ์อริยบุคคลได้ ติสสะพรหมบอกไม่ใช่เฉพาะที่เป็นอริยบุคคล นะ แล้วก็เล่าคุณธรรมต่างๆ จากนั้นเนี่ยพระโมคคัลลานะก็ ลงมากราบพระผู้มีพระภาคเจ้าบอกเนี่ยไปคุยกับติสสะพรหมมา เขาบอกว่าเขามีข้อมูลอย่างนี้เขาพยากรณ์ได้อย่างนี้อย่างนี้ผู้เจ้าก็รับรองคำพูดของโมคคัลลานะที่ติสสะพรหมพูด แต่ถามโมคคัลลานะติสสะพรหมไม่ได้แสดงบุคคลที่เจ็ดให้เธอทราบหรอว่ามีอะไรบ้าง บอกไม่ได้ไม่ได้แสดงให้ผู้เจ้าก็เลยแสดงให้ครบสมบูรณ์นั่นคือพรหมก็ยังไม่รอบรู้เท่าผู้เจ้าเห็นนะอ่ายังมีอีกนิดหนึ่งอีก <coughs> นั้นไม่มีใครทราบหรอกโยมนะ วิธีตรวจสอบตรวจสอบยังไงตรวจสอบตนเองยังไง จบคอร์สนี้แล้วมีคนสะกิดไปสะเดาะเคราะห์กันไหมไปไหมอ่า ไปดูฤกษ์ไหมไปดูฤกษ์นะจะออกรถต้องดูฤกษ์ไหมอ่า ใช่ไหมเอ๊ะหมอเขาบอกให้เปลี่ยนสีรถนี่ไม่เหมาะนะ อีกคนก็บอกเอ๊ะติดสติ๊กเกอร์รถคันนี้สีขาวนะ ปลอดโปร่งแล้วนะ เชื่อไหม ถ้ายังคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นมงคลและดลบันดาลอะไรได้ นี่เป็นมิจฉาทิฏฐิที่โสดาบันจะต้องละได้เรียกว่าตโกตุละมงคล เพราะนั้นโสดาบันเนี่ยดูมีคุณธรรมสองอย่างง่ายๆคือพ้นภัยเวรห้าประการ ถ้าโยมมีศีลห้าบริบูรณ์ศีลห้าบริ